เดาไว้ก่อน
โอ้ยหลบ เอ้ยกระสุนหมดไวจังวะ เอ้ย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 
มันน่าจะมียา
หายาไปก่อนก็ได้ นี่นะโอ้
โอ้ย
ยิงอะไรกัน
บอส
ยิงบอท
เอาแล้วคนมัน
ยิงบอท
ยาบอดตรงต้นไม้นั่นแหละ
มันขึ้นมาแล้วนะ มันขับรถขึ้นมาแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
ฝั่งพี่อ่ะแหละ มันขับรถขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย เบอร์สี่มาร์ค
มาร์คไอ้นั่น บอทตายแล้ว ว่ามีรถจอดอยู่นู่นอ่ะ รถควันขึ้นด้วย
ใช่ใช่
นู่นมีรถสปอร์ตขับมา รถสปอร์ตขับมาไปไหนนะเข้าบ้านแล้วเบอร์สี่บอก
มันเข้าบ้านหลังไหนบ้านนั้นแล้วก็
บ้านหลังนี้ล่างหลังที่ผม
อยู่ชั้นล่างห้องเนี้ย
mark กับเบอร์สี่กับผม mark กับสีน้ำเงิน นู่นนู่นอยู่ห้องข้างล่าง
ห้องผมมา
ใช่ใช่ใช่ ห้องข้างล่างชั้นล่างห้องติดประตู
ไปทางแดงมักไป
คนคนคนกำลังวิ่งมา
ตัวขึ้นข้างบนขึ้นบนรถขับ
คนคนวิ่งคนวิ่ง
มีมีเสียงรถข้าง รถทางเบอร์สี่นะ มีตัวขับรถไปทางเบอร์สี่นะ ยิงมาจากไหน
ยิงจากบ้าน มันยิงมาใส่ผม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วชั้นสอง
มีสองตัวนะน็อกหนึ่งตัว ไอ้กระเป๋าดำตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยช่องแค่นี้มันก็ยิงได้เหรอ
เออช่องแค่นี้มันมองเห็นทั่วได้ไงวะ
ช่องนิดเดียวมันยิงได้ มันไม่มีรถ รถมันบัง
เดี๋ยวผมยิงยางรถมันก่อน วงบีบ
วงบีบมันมันมันไม่เอารถหรอกนู่นๆอยู่ข้างนอกไอ้ตัวที่ยิงอ่ะวิ่งอยู่ข้างนอก
สามตัวสามตัวทั้งหมดสามตัว
ที่ผมยิงอ่ะ ว่าแล้วใครมันยิงได้ในบ้านมันยิงไม่ได้หรอก มันมันแม่นนะก็
แม่นแม่นแม่น
ไปออกนอกบ้านอ่ะตัวนึงอ่ะ
เราต้องอยู่คนละทิศเลยเล่นเหล็กฉากกับมัน
ใช่
เล่นเล่นต้องเล่นไม้ฉากกับมัน
เห็นทั้งหมดสามตัวนะ
โอ้เหมาอะไรถูกจังวะ
ไอ้รถอยู่ไหนน่ะ
ตัวรถน็อกละตัวรถน็อกละ
โอเค โอเค
รถอยู่กับเบอร์สี่
มันจะมาชุบเพื่อน ไป มัน เบอร์สี่ชาพนกิจ
วงเราได้เปรียบอะ
กำแพงก็ กำแพงนี่ก็
แพง ผมมองไม่เห็นต้นไม้บังผม โอ้ยต้นไม้บังแต่มันมองเห็นได้ไงวะ เอ๊ะ กำแพงฝั่งไหนเนี่ย
กำแพงอ่ะตรงกับ mark พี่เลย mark เหลืองอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วกำแพง
มากำแพงนี้ละมากำแพงนี้ละ
ของผมยิงตรงสกัดจุดตรงนู้นอยู่มันปาควันมาแล้ว
ต้นไม้นี่ก็
น็อกแล้วไอ้ตรงต้นไม้นั่นน่ะน็อกแล้ว ตาย
<laughs> หน่วยปืนกลเราขึ้นหินเลย
ออก
บอทเปล่า
บอทหรือเปล่าโอ้น่าจะเป็นบอท
ข้างหน้าผมบอทหนึ่งตัว เนี่ยข้างๆผมเป็นบอท สองสามนี่ว่ะสี่นี่ว่ะ
โอ้โหผมอะไรจะถึงพื้นเนี่ย
เอาแล้วพี่ศาสตร์อยู่ไหนเนี่ย
ไปชักล่ม
อยู่บนฟ้า
<laughs> ชักล่มเร็วอ่ะ
เขาอยู่บนฟ้า ไหน
เออครับ
มองไม่เห็นเลย
อะไรวะไม่มีปืนเงี้ย
แปลกใจพวก
โอ้ลงทะเลเพียบเลยช่างแดงอ่ะได้
ฮะ
เพียบเลย ตรงไข่เอตรง ตรงท่าเรือน่ะเพียบเลย
โอ้ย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  นี่นะ
เป็นไร
บอทมันต่อยผม <laughs> ผมหาปืนแข่งกับมันอยู่ มันต่อยผมเฉยเอ้ย โกงอ่ะ โกงอ่ะบอทโกงอ่ะ บอทเสกปืนอ่ะ
เก่งนะเก่งกว่าคน
บอทมันเสกปืนมา
เห็นมีใครเลยพี่ศาสตร์
มือมันลงน้ำก็มี
เอ้ยเอ้ยอย่านะอย่ายิงกูนะ อย่าเพิ่งยิงกูนะ อ้ายเกือบตายว่าเอ้ยเอาปืนมามึงเอาปืนมาให้กูเดี๋ยวนี้ว้า
เอ้าว่าแล้ว
บอท บอทมันขี้โกงมันเสกปืน
บอท บอทยิง
มันไม่มีปืนให้
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้ตรงตรงเนี้ยแหละ
แหลมนั่นแหละที่เดิมนั่นแหละ
สี่ตัวบอทอะแถวเนี้ย มันยืนคุมอยู่น่ะ น่ะไอ้บนหน้าผาตัวหนึ่งพี่
เดี๋ยวเราไปชุบ อื้อหือ
มันขี้โกงอ่ะมันไม่มีทุกหลังมันไม่มีปืน drop อยู่ที่พื้นแล้วอยู่ดีมันควักปืนมาจากไหนไม่รู้ เห็นจนหน้าต่อตาเลยเนี่ย
โอ้โหแล้วบอทแบบ
โคตรขี้โกงเลยอ่ะ
ที่กำลังจะวิ่งไปหาก็
เสียงเคาะนี่ บอทวิ่งเพียบเลยพี่ วิ่งมาท่าเรือเนี่ย
ไอ้ตัวนี้เป็นไรอ่ะ ลงน้ำแม่งตายเลย กำลังจะลุยน้ำแม่งตายเป็นกล่องปังขึ้นมา
เป็น พิษสุนัขบ้าเปล่า <laughs> ลงน้ำแล้วตายเลย
สำ <laughs> สำลักน้ำ ลงน้ำแล้วตายเลย
โอ้ย
มันมีคนนะเนี่ย
มีอะไรเนี่ย โอ้ยตกใจหมดผมคิดว่าใครยิง
หัวหลุดเลยอ่ะ มันกำลังวิ่งมาจากโพจินจิ
ใช่มันต้องมาจากทางนั้นเพราะว่า ไอ้พี่แดงข้างหน้าต้นไม้
เฮ้ย
แม่งมาแอบ
<laughs> รอบสองละ <laughs> บอทยิงรอบสอง
แอบซะเงียบกริบเลย โอ้ย
พี่วิ่งตามมันมา มันขึ้นจากข้างล่างมา
อะไรวะเนี่ยวันนี้
น็อกอีกซะเนาะ น็อกอีกซะ
<laughs> จะวิ่งมาเอารถซะหน่อย
เลยเหรอ
เรืออยู่กับผมมีอยู่ นี่มาหาเราเลยเนี่ย ลงนี่
ตรงไหน
เฮ้ยมีตัวยิงมัน มีตัวยิงมัน อยู่ป่าสนยิงมัน
ในบ้านในบ้านในบ้านเข้าบ้านแล้ววิ่งเข้าบ้าน
สองตัว
สามตัวสามตัว อยู่ที่บ้าน หอยบอทยิงบอทมัน เดี๋ยวมันขึ้นไปยิงบอทให้มัน มันยังไม่รู้เราอยู่นี่ เฮ้ย ไอ้บอทเอ้ยยิงกูทำไมวะ
บอทมันยิงเราอ่ะพี่
บอทมันยิงผมเลย
มันต่อยต่างๆอยู่ชั้นสองนะ
มีรถมามีรถมา
เพื่อนมันมา มีตัวรถมา
ปีอื่นปีอื่นปีอื่น
น่าจะคนละตี้หรือเปล่า
คนละปี
ให้มันตีก่อนให้มันตีก่อนพี่หลบก่อน
เชี่ยละโคลตี้ โอ้โหสามตัวเลยที่นี้ เวนเอ้ย กูอยู่ตรงนี้
รถมันไหลมา
เขาจะตีกัน
เฮียเอ้ยอยู่สองทางเลยทีนี้
เขาจะตีกันไปอยู่ตรงข้ามกลาง แล้วมันไหลรถมาหาตรงนี้แหละ
ไอ้เฮียนี่กัน
รถ <laughs> รถมันไหลมาดิ
เฮียเอ้ย ไอเวนนั่นก็เห็นกูละไอเวนไอ้บ้านนู้นก็ยิง โอ้ยสวยเอ้ย
โคตรสวยเลย
อะไรวะ บ้านนี้บ้านนี้ก็ยิง
บ้านนอกหนึ่ง
เอาหมอบ ฮะ
เฮ้ย
บ้านนอกหนึ่ง
โอ้ยเฮียเอ้ย
อยู่ไหนเนี่ย
แม่งเอ้ยพี่ตาสมกหน่อย
เดี๋ยวผม
โอ้บ้านข้างหลังก็จะยิง
เดี๋ยวผมดูบ้านนู้นให้
ออกออกออกก่อนก่อน
เดี๋ยวผมดูบ้านนู้นให้
ออกก่อนออกก่อน
ไอ้
เราต้องออก
แล้วรถเสือกไหลมาหาพี่อีกอ่ะ
ไม่ออกไม่ได้
รถ <laughs> โคตรดวงสวยเลย
ตาแดงมาที่รถนะ
ฮะ
มาเอารถออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
เดี๋ยวผมพี่พี่
ไปอยู่ต้องไปอยู่อีกเนินหนึ่ง
พี่ขับรถไปเลยก็ได้เดี๋ยวผม
ไม่เป็นไรเราได้เนินอยู่ เราได้บ้านอยู่
ไม่ใช่เราไปคน
เดี๋ยวผมเลาะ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 
เอาเหรอ
มันไม่มีมันไม่มีที่ไปแล้ว
ไอ้นี่
ไปแล้ว อยู่นี่มันเสียสองทางไม่ใช่หรอก
หมวกไม่มี เอาไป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 
พี่พี่ขับไปก่อนเดี๋ยวผมเลาะไอ้นี่เอา
เออ
ล็อกล็อกล็อกเอาโขดหินเอา
โอ้โหตอนนั้นมันก็จะยิงเราพี่ตาบ้านเนี้ย โอ้ไปทางโน้นดิมันไม่ยิงเรามันอยู่กูดังหาตัวมันนั่นไง อยู่ตรงเนินนี่แหละอยู่หลุมนี่แหละ เอออยู่ตรงนี้แหละอ๋อรถลงมาหลุม
มันอยู่นู้นพี่ ผมสืบให้
โอ้โหเข้าหัวเอาตกอีก ยายาก็ไม่มี
เดี๋ยวผม <laughs> ยาผมก็ไม่มี มียาเขียวสามห่อ
โดนสองทางเลยทีเนี้ย
เดี๋ยวผมรออีกที
หมวกก็ไม่มีเกาะก็ไม่มีไอ้บนไอ้บนเข้าเรา
อ่ะฮะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมรออย่างงี้ลงผม
ไอ้บนมานี่แล้วนะ
ผมรอให้ลงให้บนลงมาก่อน โอ้โหอุปกรณ์ item เสริมก็ไม่มีเวรกรรมซวยอะไรกันดีวะ
มันจะมาเอาไอ้ดอก มันจะมาเอาไอ้ดอก บ้านนั้นสามตัวแล้วก็
สามตัวเลยเหรอ โอเคพี่
โอ้วงเข้าบ้าน เฮ้ยเราได้วงอยู่ เฮ้ยมันยิงใครวะน่ะ
ยิงตีนั้นอ่ะ
ต่อเปล่า
ไม่ไม่ยิงตีนู้น มันยังไม่เห็นผม
มันอยู่มันอยู่ข้างบนอยู่ อ๋อทำตัวเงียบๆไว้อะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมรอ
มันยังอยู่มันจะมาเอาไอ้ดอก
รอเข้าชาร์จ เฮ้ย
โอ้โหหัวหลุดเลยพี่ตา
ผมไม่มีควันแล้วด้วยนะ
โอ้ย มันบุกหรือเปล่าวะไม่บุกไม่บุกมันจะเอาไอ้ดอก ตายละหมวกไม่มีเกราะไม่มี
สองตีต้องรอให้ตีนั้นเข้าบ้านอ่ะ เรา
มันไม่เข้าบ้านมันจะเข้าทางนี้
มันมาแล้ว
เข้าทางเราอะนี่ มันมาแล้วมันจะมาทางนี้แล้ว
เราต้องรอให้มันมาโขดหินอ่ะ
ระวังนะพี่ตาทางซ้ายมือซ้ายมือเนินซ้ายมือ เนี่ยมันจะมาเอาไอ้ดอกตรงเนี้ย ผมย้ายที่ก่อนอยู่ที่เดิมยาก็ไม่มีละสู้แค่ตาย มาเอาไปห่อนึง
มันเข้าบ้านแล้ว
ยาน่ะมีแต่ไอ้ยาน้ำไม่มี
มันปาระเบิด
ไอ้น้ำมาเอามาเอามาเอาสอง พี่พาหมวกแบ่งครึ่งได้ไหม
ฝั่งนั้นฝั่งนู้น ฝั่งบ้านน่ะบ้านสองพันน่ะหน้าต่างน่ะบ้านน่ะข้างในน่ะ
<laughs> ไอ้ข้างบนมันมีรถสปอร์ตนะ
เรารอให้ข้างบนถ้าข้างบนมันเข้าบ้านเราชาร์จบ้านเลยไหม
ข้างบนยังเหลือสามตัว
ถ้าข้างบนเข้าบ้านเราชาร์จบ้านเลยไหม
ข้างบนเหลือสาม พี่กลัววงจะขึ้นไปข้างบนนะ
เออนั่นน่ะดิ
วงอยู่ในบ้านนี่แหละ
ได้โปรดเถอะวงนะวงอย่า <laughs> อย่าฆ่ากันด้วย <laughs> อย่างนั้นเลยถ้าวงขึ้นข้างบนนี่ ผมต้องฝ่าไอ้สามตัวนี้ไปอ่ะคิดดูเลย เฮ้ยแต่ผมวิ่งเลาะขวาไปได้ ขึ้นบนอ่ะ
ก็ที่อยู่คนคนเดียวมันจะดูสามกระบอก
ไม่เป็นไรพี่ผมเดี๋ยวถ้าฉีกฉีกไปด้านขวาได้
มันจะเอาของไกลดอก โอ้ไม่ได้เลยไม่มีหมวก วงบีบมันมาแล้ว โอ้โหนี่แม่นเว้ย วงบีบมันมาแล้ว วิ่งขึ้นเนินมันขึ้นเนินมาแล้ว
อ่ะวงวงเข้าบ้านวงเข้าบ้าน
วงเข้าบ้านจริงๆเห็นไหม เราต้องเราริมเราได้ทะเลอยู่พี่ตัด
ใช่เราได้ทะเลอยู่พี่พี่พี่เดินค่อยๆเดินอ่ะก้มเลาะๆมามันมองไม่เห็น อย่าเดินเสียงดังอ่ะค่อยๆเดินมา เดี๋ยวมันรู้ว่าเรารอซุ่มอยู่หลังบ้าน
โอ้โหเฮียละ
มานั่งตกปลาหมึกรอก่อนก็ได้
โอ้ตกตกตกจริงด้วย
ตก
ตกมาข้างล่างแล้ว
<laughs> ตกปลาหมึก
เฮียละ
มันมีที่ขึ้นอยู่นี่
เอาแล้วมีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้
ติดบั๊กอีกต่างหาก
ตรงไหนวะเนี่ย
อืม
ที่ขึ้นตรงนั่นอะใกล้ๆหน้าพี่อะขึ้นได้ไหม
เอานั่งข้างบนพี่ตัด
เออ พี่สาว
ผมช่วยอะไรพี่ไม่ได้ผมตกมาข้างล่าง
<laughs> ขึ้นได้ไหมพี่แดง
เดี๋ยวกำลังพยายามขึ้นอยู่
มันมันสโมกลงมาข้างล่างกัน ไอ้พวกข้างบนอะ เหลือกี่ตัวเราสามในบ้านสามไอ้พวกนั้นก็สามดิ
เอาเฮียละขึ้นไม่ได้ เอา
ตีละสาม
สามสามเห็นแล้วสามในบ้านสามอ่ะ
เอาพี่แดงขึ้นไงวะน่ะ
โอ้ขึ้นไม่ได้อืมงานงอกละ
งานนี้เอามือยื่นไปก็ไม่ได้
เอาพยายามขึ้นลุกพยายามพยายาม เอาตกอีก
ตรงไหนไม่ได้
โอ้
พี่จะเป็นด้านขวาได้ไหมพี่
โอ้ทำไมขึ้นไม่ได้อะ ปีศาจจะตกลงมานะมาขึ้นไม่ได้
มันเดินมานี่มันเดินมานี่แล้ว
เอ้าตกกลางคืน
โดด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 เกาะ
โอ้ ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้า เสร็จเลยทีนี้ทำอะไรเลย หมดเลย จะไปช่วยเขาได้ยังไงเนี่ย
ไอ้ตีนี้ตายแล้ว ตีบ้านตายแล้ว
เอายาอะไรมาเยอะแยะไอ้บ้า
โอ้ บ่าเอ้ยวงมันจะมา
ให้ตายเถอะ ไม่มีอุปกรณ์ปาระเบิดเลยไงวะ
อ่าขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวผม
จบเลย
มีระเบิดละ
ทำไมมันทำสะพานไม่ได้เหมือนกับไอ้พวกนั้นเนาะ ช่วยไม่ได้ก็พี่ขึ้นไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมลุยเอง
โหสี่สามตัว
มันเหลือสามตัวเราสองกับสามไง
ความอยู่ที่ไหน
อ่ามันเหลือหนึ่งแล้ว
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเอ้ยขึ้นได้แล้วเว้ย ขึ้นได้แล้ว
มัน อยู่ไหน
ขึ้นได้แล้วพี่ขึ้นได้แล้วมันอยู่ไหนอยู่ในบ้าน
เห็นละ โอ้ย ลอยไปไหนวะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านผมดักมันอยู่ ไม่รอดแล้ว
อยู่ในตายวง
ตายวงแล้ว เย้เห็นไหมทีมเราโถ้
เย
สุดยอดทีม
โอ
ขึ้น
้
ขึ้นได้กว่าจะขึ้นได้แม่งหืดขึ้นคอ
<laughs> ดูมันไปนั่งตายอยู่ในห้องเนี่ยอยู่ดีเข้าไปตายในห้องเพื่ออะไรเนี่ย
โอ้ยตาย
เอาขึ้นมาได้แล้วเหรอ
ขึ้นมาได้แล้ว
<laughs> ขึ้นมาได้แล้ว
อยู่ในโกดัง นั่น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  นั่นหน้าหน้าก็
มองไม่เห็น
บอดยิงมันบอดยิงมัน นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ไม่ตายเพื่อนมัน อยู่ในห้องอะไฟยัดเลย ยิงพี่ตัด
กินไม่ได้
แม่งหลบไปได้
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
อยู่ในห้องออกมาแล้วออกมาแล้ว อ๋อไปถือระเบิดทำไม อ่าแม่งหมดหมดแล้ว
น็อกยัง หมดยังหมดยัง
ยังยังยัง
ตรงนี้ตาย
เพื่อนมัด เคลียร์รีบเคลียร์
ไหนไหนกล่อง
ไปซ้ำตัวนู้นก่อนมันเอากล่องพี่ไปเปล่า
กล่องพี่อยู่ไหน
อ๋อ
ฮะ
ซ้ำมันก่อนมันคานหนีแล้วเนี่ย
เอาก่อน
เอ้า อ๋อมีเพื่อนอยู่อีก
เลี้ยงมันไว้ทำไมเอาชิปมันไปด้วยมีชิปพี่อยู่กับมันไหม ไอ้เหี้ยเหมือนรู้สึกว่าจะได้เกิด
ไปแล้วกี่นาทีอะ สามนาที
นาที
หนึ่งนาที
สอง
อย่าเอารถมานะเว้ยเอามามั่งแหลกอีกตัวหนึ่งไปไหนวะเนี่ย
ใช่อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้
เพราะถ้าเพื่อนมันอยู่ด้วยมันต้องช่วยกันยิง
เฮ้ย
อืม
มันไม่ช่วยกันยิงเลยมันอยู่ตัวเดียว มันก็กลัวเหมือนกันนะโอ้ยไม่ใช่แล้วมันรู้แล้วมันรู้แล้ว มันรู้แล้ว
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อน
บอทบอท
ไม่ไม่ไม่
มันอยู่นั่น
อันนั้นบอท
บอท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 ผมโดนบอทยิง
เวรกรรม
บอทอยู่นี่บอทอยู่นี่
มันอยู่นี่พี่สามมันอยู่นี่
บอทเข้าบ้านบอท
โอ้ก็ไปโดนบอทยิง
บอทเข้าบ้าน แต่ผมว่าผมมันคิด คิดว่ามันคงคิดว่าเป็นนี่แน่เลยคนแน่เลย
อยู่เนี่ย มันเพิ่งเล่นเอง
ใช่ว่าบอทโหดมากเลย
เออ
โอ้ยิงทันยังไง
แหม่งโยกไปโยกมา
ยิงทั้งแรงไม่ ไม่ทันเลยอ่ะ
ช่วยผมหน่อยช่วยผมด้วยผมโดนบอทฆ่าอีกแล้ว
บอทสามรอบเลยเอาอยู่ไหนพี่ศาสตร์ชุบเนี่ย
สาม สามแมตช์บอท
ไอ้บอท
การบอลเลยการบอลเลยอ๋อ
ยิงผม บอทขึ้นไปบนบ้านนน
บอทตัวนี้ไปไหนไม่รู้
ปางซีโฟใส่แม่งเลยบอท
อ๋อ
กระโดดไปหูยกะจะยิงหัวเต็มเต็มแม่งโดนหันมายิงโป้ง ตายถ้าบอทเอาซีโฟไปกิน อี โดนบอทยิงทั้งวันเลยวันนี้
เฮ้ย บอทบอทยิง
โดนบอทตลอดเลยเซรีโฟ
เสียงอะไรวะ อ๋อซีโฟ